ระหว่างคนหนึ่งไม่อยู่
ครับ
มันเป็นธรรมเนียมของเราอยู่แล้ว เราต้องพูดถึงอีกคนหนึ่ง
อ่าอยากให้พูดถึงเรื่องอะไร
อ่าเราก็พูดถึงโชว์วันนี้เขาเตรียมแบบทีเด็ดอะไรมา
โอ้ไม่อยาก spoil เลยผมพูดแล้วหลุดมั่วแน่นอนเลย
อ่ะผมผมอยากรู้เลยว่าเขาแบบว่าเป็นยังไงบ้างกับความรู้สึกในคอนนี้เขามีพูดกับคุณไหมว่าแบบเฮ้ยตื่นเต้นว่ะความรู้สึก
คืออย่าว่าแต่คอนนี้เลยคือทุกๆคอนเวลาเราเราเราทำโปรเจกต์ด้วยกันอย่างเงี้ยครับก็จะจะพูดกันตลอดว่าเออมันตื่นเต้นจังเลยแล้วเราจะทำอะไรใหม่ๆให้ให้คนดูได้ดูกันเพราะว่าหลายๆงานเนาะเราก็
อืม ครับ ครับ
ร้องแต่เพลงเดิมๆแล้วมันก็วนๆๆๆไปอย่างเงี้ยคือมันไม่มีรูปแบบอะไรอย่างอื่นให้ตื่นเต้นเงี้ยครั้งนี้ก็เลยเตรียมมาให้ครับเตรียมมาให้เชื่อว่าทุกคนคงชอบในโชว์ของพี่ฟิล์มโชว์นี้นะครับอลังการมากๆ
อืม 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 เอองานนี้เขามีแบบว่าเหนื่อยๆมีท้อๆมาอ้อนมาเอิ้นมาอะไรอย่างนี้คุณบ้างไหมงานนี้นี่เราอยากรู้ไงอยากรู้
<laughs> ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บ้าน
มีไหม เออ
<laughs> ก็
มีไหม
เออเหนื่อยอ่ะมีคุยกันครับมีคุยกันเพราะว่าด้วยพวกเราไม่มีคิวแบบมาซ้อมมันหาคิวมาซ้อมยากว่าถ่ายละครถ่ายอะไรอยู่ด้วยไงครับช่วงนั้นก็ถ่ายซีรีส์ด้วยถ่ายทั้งละครของตัวเองอีกตอนมาซ้อมก็ก็คุยกันแหละว่าเออพี่เราจะแบบทำยังไงดีอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
แล้วพอพอเหนื่อยก็ก็แค่กินน้ำแล้วก็นั่งพักมันก็หายเหนื่อยแค่นั้นเอง
ใช่เนาะก็ใช่แหละก็เหนื่อยก็กินน้ำก็นั่งพักก็หายเหนื่อยก็ใช่แหละใช่แล้วหรือว่ามีมีอะไรอื่นๆไหมที่แบบว่าเป็นกิจกรรม
ไม่คือ คืออย่างนี้เวลา
support หัวใจกันนะมีไหมที่แบบว่าเฮ้ยพี่วันนี้เราซ้อมกันหนักมากเลยเราไปนู่นกันไหมหรือทำกิจกรรมนี่กันไหมมีไหม
ไม่มีพี่มันไม่ไม่มีเพราะว่าคือซ้อมอ่ะมันก็เลิกดึกแล้ว
เออ
เลิกดึกแล้วมาซ้อมตอนเช้าอีกคือแทบจะไม่มีเวลาทำอะไรนอกจากแบบอ่ะพี่โอเคกลับบ้านนะครับวันนี้ครับไปนอนกันดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
<laughs> ก็ต่างคนต่างแยกกันไปนอนกลับบ้าน
ไปนอนอ๋อคุณนอนอ๋อแยกกลับบ้านนึกว่านอนบ้านเดียวกันตอนแรก
แยกกลับบ้าน ไม่อย่ารีบขนาดนั้นสิ
เออ
ก็นี่แหละจริงๆเวลาทำโชว์อย่างเงี้ยเราเราก็จะคิดถึงว่าเออทุกคนจะได้อะไรกลับไปให้มันคุ้มค่ากับการที่แบบซื้อตั๋วมาดูพวกเราการที่เสียสละเวลามาดูพวกเราเงี้ยจริงๆอยาก
อืม
อยากมอบให้เต็มที่เลย
ครับ
จริงๆโปรเจกต์ Infinity เนี่ยถ้ามันเล่นได้ทั้งคืนผมคงเล่นไปแล้วครับแต่มันมัน
ทุกคนมาปรบมือนะเพราะไหนๆเราก็ขึ้นมาว่า Infinity อยู่แล้ว
เออ
กล้าหรือเปล่า
ไม่ไหว
ไม่ไหวนี่แต่ผมจะบอกว่าวันนี้เป็นวันที่ยาวพอสมควรเลยนะสำหรับ fan meet อะผมไม่เคยเจอ
ครับ
fan meet ที่ไหนแบบว่ายาวขนาดนี้จัดเต็มให้กับแฟนๆขนาดนี้จริงๆนะ
ครับ
จริงๆนี่คือครั้งแรกมากๆแสดงว่าเฮ้ยคุณแบบรักแฟนๆคุณมากจริงคุณทุ่มเทมากๆจริงแล้วคุณให้เวลากับเขามากๆที่เขาแบบอุตส่าห์มาดูคุณบางคนแบบมาจากจีนแต่คุณทุ่มเวลาแบบเออมาซ้อมแต่แปดโมงเขามาก่อนผมอีกนะทั้งคู่อ่ะเขามาตั้งแต่เช้าเลยแล้ววันนี้เขาต้องอยู่ถึงสี่ห้าทุ่ม
รักรักครับ ใช
เที่ยงคืน่ไม่รู้อ่ะดึกมากๆเออ
ก็ต้องอยู่จนส่งทุกคนกลับบ้าน เลยครับ
เพราะฉะนั้นแล้วขอเสียงปรบมือให้ทั้งสองคนหน่อยนะฮะ
เจอกันยาวๆแน่นอน
เป็นกำลังใจให้กันและกันแหละทั้งสองฝั่งอะเนาะ
ใช่ครับก็ก็อย่างที่ทุกคนบอกแหละผมบางบางครั้งเราเราเห็นไงเราเห็นว่าเออใน
เออ อืม
Twitter ใน Instagram อย่างเงี้ยเห็นทุกคนแบบไปคอมเมนต์แบบอยากดูนั่นอยากดูนี่อยากเห็นโชว์นั้นโชว์นี้ก็จริงอยากจัดมาตั้งนานแล้วครับก็รอเวลานี้มานานแล้วยังไงก็
ครับ
joy ๆกับตรงนี้ให้เต็มที่นะครับแล้วก็สนุกกับวันนี้ให้เต็มที่นะครับ
อืมขอให้ทุกคน enjoy นะฮะถามหน่อยอันนี้ถามเราไม่ได้เจอกันหลายเดือนแล้ว
ถามว่า ครับ
จากงานวันนั้นน่ะที่พี่ไปเป็นพิธีกรคู่ให้อะจนถึงวันเนี้ยลายนั้นเขามีอะไรเปลี่ยนไปไหมเขา up step ขึ้นไหมในเรื่องของแบบการดูแลเราหรือในเรื่องของการแบบ
<laughs>
เออไอปากเขาไม่ตรงกับใจหรืออะไรเงี้ยเขายังเป็นเหมือนเดิมไหมกวนหรืออะไรเงี้ยเหมือนเดิมไหมอยากรู้
เอาเอาจริงๆก็ยังก็ยังเป็นเหมือนเดิมเป็นเหมือนเดิม
หนักข้อขึ้นไหม
ก็ทั้งผมทั้งพี่เขา <laughs> ก็เหมือนเดิมแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นเขาเปลี่ยนแปลงไปมากๆเลยในช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกันตรงตรงตอนที่ถ่ายซีรีส์เนี่ยคือเขาจะมีมีเรื่องของการออกกำลังกายเพิ่มเข้ามา
อืม เออผมว่าหุ่นเขาดูผอมลงนะคุณฟิล์มเขา lean เออเขา lean อ่ะเขา lean อ่ะกล้ามเนื้อเขาชัด
เขาเขา firm ขึ้นเขา firm ขึ้น
lean ขึ้นอ่ะ
ใช่พี่ตั้มก็ firm ขึ้นนี่ไหนขอดูหน่อยสิ
เอ็งใช้คำผิดแล้วของพี่เรียกฟูขึ้นดีกว่าไอ้ firm ไม่น่ามี
<laughs> อ๋อ ผิดไปนิดนึง
เออเป็นฟู
อ่าฟูฟู
ใช่แต่นั้นเขา firm ขึ้น
เขา firm ขึ้นทุกคนก็เห็นในโซเชียลเห็นไหมว่าพี่เขาแบบอัพรูปลงก็จะมีออกกำลังกายต่างๆเงี้ย
เพราะอะไรคุณรู้ไหมหรือวันนี้เขาจะถอดเสื้อหรืออะไรหรือเปล่าอยากรู้
ก็ไม่รู้สินะ
อีเพราะคนเราเนี่ยการจะต้องฟิตเนี่ยมันยากลำบากนะทุกคนต้องคุมเรื่องอาหารต้องตื่นเช้าไปฟิตเนสแสดงว่าต้องมีจุดมุ่งหมายในการที่จะทำอะไร
โอเค
มีใช่ไหม
มี
อ่ะรอลุ้นกันดีกว่าอาจจะอยู่ในโชว์นี้ก็ได้
มีหมายถึงว่ามีถอดเสื้อเหรอ
ไม่รู้ผมก็รอลุ้นผมก็พูดให้ทุกคนได้ลุ้นตามกันไป
ไม่กล้า spoil เลยเดี๋ยวก็หลุดหมดอีก
อ่ะ ไม่ต้อง spoil วันนี้ในฐานะที่คุณเป็นน้องชายเขาคุณเห็นโชว์มาหมดแล้วผมอยากให้คุณส่งเข้าโชว์ให้เขาแบบใหญ่ๆ
ครับ ผมกำลังคิดอยู่
เอาแบบว่า
เอาแบบยิ่งใหญ่
เพราะคุณเคยเห็นโชว์เขามาแล้วคนดูจะได้แบบตื่นตาตื่นใจกับโชว์โชว์นี้จัดเต็มเลยแจม
พบกับโชว์ต่อไปนี้จากหนุ่มหน้ามนต์คนสระบุรีฟิล์มธนภัทรครับผม